สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พบกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันกันอีกครั้งนะครับ กับช่วงเกมย้อนอดีตจ้าในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าเกมย้อนอดีตกันนะครับ กับเกม tekken advance ครับผมนี่เมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงเห็นโลโก้เกม tekken advance ไปแล้วเนาะนี่เป็นเกม tekken ที่หลายคนอาจมองข้ามไปก็ได้นะครับผมเป็นเกม tekken ที่ลงบนเครื่อง Game Boy Advance นี่แหละครับเสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่าผมกดเข้าเกมไปละนี่ฮะมันก็จะขึ้นโหมดตามนี้เลย คือต้องบอกคุณผู้ชมว่า feel การเลือกโหมดอย่างเงี้ยผมนึกถึงสมัย Tekken หนึ่งถึงสาม ขึ้นมาเลยครับผมอ่าทีนี้โหมดมีอะไรบ้างก็จะมี Arcade Mode versus Battle Time Attack Survival Tag Battle Practice และ Option นะครับ มีแค่นี้แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้ครับ ผมจะขอเข้าไปที่ Options ก่อนนะครับ พอเข้าไปที่ Options แล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับระดับความยากได้รวมทั้ง ยกที่เราต้องการนะครับว่าจะเอา สอง ยกหรือ สาม ยกอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาในการต่อสู้ว่าจะให้เวลาจำกัดที่กี่นาทีอะไรประมาณนี้ครับหรือกี่วินาทีเนาะทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับจะให้คุณผู้ชมดูการเล่นนะครับว่าวิธีการกดกดอย่างไรนะครับ เอาเป็นว่าเบื้องต้นผมบอกคุณผู้ชมงี้นะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะกดแค่ปุ่ม B A และ R นะครับผมปุ่ม A เป็นเตะปุ่ม B เป็นต่อย ปุ่ม R เป็นการทุ่มนะครับผมมีแค่นี้จริงๆครับคุณผู้ชม ส่วนปุ่ม L เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีในโหมด Tag Battle นะครับผม อ่า เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยจ้า โอเค ขออนุญาตเข้าโหมด Practice นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า เกมนี้หลักๆเนี่ยเราจะใช้ตัวละครแค่ทั้งหมด เก้า คนนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆมี สิบ คนนะครับผม อีกคนหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือมิชิมะเฮฮาจิครับ แต่คุณผู้ชมต้องเคลียร์ตัวละครให้ ครบ เก้า คนก่อนในโหมด arcade นะครับ ถึงจะสามารถใช้ตัวละครมิชิมะเฮฮาจิได้จ้าโอเค เสร็จแล้วทีนี้ผมเลือกตัวละครเอาจินละกันเนาะคอมผมขอเลือกเป็นเซียวอยู่ละกันเนาะอ่าทีนี้ หลักๆง่ายๆเลยครับ จะให้คุณผู้ชมดูที่ Command List นี่แหละครับผมนี่ฮะ เกมเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยการใช้ท่าไม้ตายของแต่ละคนนะครับจะเน้นไปที่การกด บี เอ ล้วนๆครับผม ซึ่งเอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องลองไปดูใน Command List เองนะครับว่ามีท่าอะไรบ้างที่เน้นการกดด้วย บี เอ ครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างจินละกันเอาแบบ basic ง่ายๆเลยเนาะก็คือกดปุ่ม B สาม ครั้งครับถ้าถ้าผมกดปุ่ม B สาม ครั้งปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะกดปุ่ม B สาม ครั้งก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมประมาณนี้จ้าโอเค ก็อันนี้เป็นการอธิบายโดยเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าเวลากดท่าเนี่ยเน้นกดอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าโหมด arcade เลยครับเดี๋ยวผมจะเล่นโหมด arcade คุณผู้ชมดูจ้าไปเราเข้าโหมด arcade กันคุณผู้ชมอ่าสมมุติว่าผมเข้าโหมด arcade แล้วเรา ขอเลือกนีน่าแล้วกันนะครับผมอ่านี่เลือกนีน่าแล้วปุ๊บ นี่มาถึงเจอหัวหลังเลยครับ นี่ฮะซึ่งขออนุญาตดูท่าก่อนนี่ฮะมันก็จะมีท่าของนีน่าเนี่ย แบบประมาณนี้เลยครับผมท่าของนีน่านะฮะนี่อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นผมกดแบบว่าไม่ต้องเอาอะไรมากแล้วกันนะครับผมเราสู้ฉาก จบฉากแรกจบฉากเดียวให้คุณผู้ชมดูก็พอละนี่ฮะและทีเนี้ยความเจ๋งก็คือระบบ gameplay ที่นอกจากกดต่อยๆแล้วคือคุณผู้ชมสามารถหลบข้างได้ครับเนี่ยฮะหลบข้างแบบนี้ได้จ้าแล้วประเด็นคือฉากหลังนี่คือเฮ้ยเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่น Tekken ใน Play หนึ่งหรือใน arcade เลยอะครับผม นี่ฮะเวลา you win ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม เนี่ยแล้วบางทีจะบอกคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำท่ากลางอากาศได้ด้วยครับให้คู่ต่อสู้ขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็เราก็ต่อ combo ได้เหมือนกับในเวลาเล่น arcade หรือ Play หนึ่งเลยครับผมอ่ะเอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับโหมด arcade mode เนาะอ่าซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่า arcade mode เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ฉาก และบอสตัวสุดท้ายก็คือสู้กับเฮฮะมิชิมะเฮฮาจิครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกโหมดหนึ่งกันครับก็คือ Tag Battle จ้า โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าโหมด Tag Battle กันเลยนะครับไปกันเลย นี่กติกาของเกมนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาอธิบายวิธีการเล่นโดยคร่าวๆแล้วกันเนาะเกมนี้จะเป็นการปะทะกัน สามต่อ สาม ครับผมสามารถกดเปลี่ยนตัวได้และกติกาเนี่ยเหมือนกับใน Tekken Tag Tournament เลยครับก็คือ ถ้าตัวละครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลังหมดก่อนนะครับอีกฝ่ายจะเป็นผู้ชนะเลยครับผมประมาณนี้จ้าแต่แล้วทีนี้ถ้าเวลาคุณผู้ชมเปลี่ยนตัวนะครับสมมุติว่าตัวละครคนแรกพลังลดไประดับหนึ่งละและถ้าเปลี่ยนตัวเอาคนที่สองมาปุ๊บเนี่ย พลังของตัวละครคนที่หนึ่งเนี่ยก็จะค่อยๆฟื้นไปทีละนิดนะครับผมประมาณนี้จ้าอ่าหรือถ้าพูดแบบภาพรวมเลยครับก็คือกติกาการเล่นโหมด Tag Battle เนี่ยอารมณ์เดียวกับ Tekken Tag Tournament เปียบเลยครับผมประมาณนี้จ้าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะได้คุณผู้ชมดูโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะผมเลือกอ้าวกดผิด <laughs> ขออภัยกดผิดครับอ่ะ ผมเลือกไปที่จินละกันฮะอ่ะเลือกไปที่จินเฉียวอยู่แล้วก็นีน่าครับนี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยคุณผู้ชม นี่ฮะสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนตัวเอาเฉียวอยู่เข้ามาครับนี่ผมกด L เลยครับนี่ประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีการกดเปลี่ยนตัวอีกแบบหนึ่งด้วยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นเฉียวอยู่เรียบร้อยแล้วและจะเปลี่ยนนีน่าเข้ามาครับกด L ครับนี่กด L ปุ๊บนี่นีน่าเข้ามาเลยครับผมเสร็จแล้วทีนี้ถ้าผมกดปุ่มเปลี่ยนตัวอีกทีนะครับนี่ปุ๊บมาละจินกลับมาแล้วจ้า นี่จินกลับมาละเสร็จแล้วทีนี้ถ้าผมกด L ค้างนะครับ สมมุติผมกด L ค้าง ถ้าผมเปลี่ยนจินเนี่ยเป็นใครเนาะผมกด L ค้างแล้วนะครับสาม สอง หนึ่ง นี่ฮะจะเป็นตัวละครคนที่สามเข้ามาแทนก็คือนีน่านี่แหละครับผมคือพูดง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับผมจะอธิบายง่ายๆเลย สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนตัวละครเนี่ยอ่าเป็นคนอื่นเข้ามาโดยที่ไม่ใช่เสี่ยวอยู่เป็นคนที่สองนะครับให้คุณผู้ชมกด L ค้างอะครับจะเปลี่ยนเป็นตัวละครคนที่สามแทนอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าตรงนี้มันต้องใช้เวลาปรับตัวครับคือสรุปง่ายๆก็คือเปลี่ยนตัวมีกดสองแบบก็คือถ้ากด กด L ปกติโดยไม่กดค้างเลยเลยนี่คือจะเปลี่ยนตัวตามลำดับเลยครับแต่ว่าในกรณีที่แบบว่าอยากเปลี่ยนตัวเอาคนที่สามเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องกด L ค้างอะครับอะไรประมาณนี้จ้า แล้วก็มีกรณีหนึ่งครับก็คือถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นนีน่าแล้วอ่าและทีนี้ถ้าจะเอาตัวละครที่สองเข้ามาอย่างเสี่ยวอยู่อะครับเนี่ยเราก็กด L ค้างครับนี่ฮะก็จะเอาเสี่ยวอยู่เข้ามานี่ครับผม แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมก็อาจจะได้เห็นไปแล้วเนาะก็คือเนี่ยฮะสมมุติว่ากันแจ็คตอนนี้ออกไปแล้วแล้วเอารอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตที่เกจพลังของกันแจ็คนะครับเนี่ยฮะมันก็จะค่อยๆฟื้นเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผม เนี่ยฮะเอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับโหมด Tag Battle ของเกม Tekken Advance นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Tekken Advance ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าไปละครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับผม